โอเคทุกคนวันนี้แม่แหม่มจะมาเฮ็ดกับข้าวให้ทีมงานกินละกะให้ลูกหลานกินนะคะแต่มื้อนี้เป็นเมนูคนไทยกับอีสานนะคะนี่เสนอเมนูนะคะปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะคะทุกคนอันดับแรกแม่แหม่มสิหั่นปลาหมึกปลาหมึกของแม่แหม่มนี่กะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเอาสิหั่นบางๆเด้อนี่อันนี้ปลาหมึกไข่นะนี่
ครับผม ไข่ด้วย
ว้ายปลาหมึกไข่นะเนี่ยนี่ หั่นจังสี่เลยทุกคน นี่ น้องนุ่นกินซาใจได้มือนี่นี่น้องนุ่นคนสวยนี่ปลาหมึก
ปลาหมึกชอบกินแต่ปลาหมึกเนาะ
อ่า
เออ I love ปลาหมึก
เออนะคะทุกคนบัวรอลวกนะ
ครับแม่
เดี๋ยวขึ้นเตาเลยขึ้นกระทะเลย กระทะห่อนเลยทุกคนเอา
อุ้ย
เอาเอาถ้าพี่มันคนลงเพื่อ
อ้าวไม่ใช่อันนี้เหรอ
เออนั่นแหละเอาเทลงไปไม่เมียน
ไอ้บูรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอ้ยเออเออเออค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวปิดคลิปเดี๋ยวกูซัด
เออเอาตักตักแล้วก็ลงนอกน้ำเย็นไว้
น็อกเลยเหรอครับ
นอกแล้วเนาะ
แล้วไข่ไข่มันจะนี่ไหมไข่มันจะ
เดี๋ยวมันก็สุกอุ้ย
ไม่ให้หมายถึงว่าไข่มันจะหล่นไหมแม่
บ่ล้วนดอกเอาลงไปนอกน้ำไปเออแต่ก็มาสูไปใกล้ขั้นตอนวัตถุดิบ
อันต่อไปเชิญครับ
เฮ็ดตามแม่แม่มได้เลยแม่แม่มเป็นสุยางอยู่แล้ว
อย่าเปิด
มื้อนี้ไม่ให้กับเขาวให้ลูกๆกินโดยเฉพาะ อืม น้องนุ่นเอาเคียงไปล้างก่อน
ได้จ้า
เออเพราะว่ามาหั่นผักบัดนี้
เดี๋ยวนะแม่ใส่แล้ว
เออโอเคเอามีดไปล้างน้ำอีละเออมันจะสิบ่เข้าเคลียร์ไป
เฮ้ย
มานี่มันแม่แม่เคลียร์ก่อน
ขอให้แม่ทำนี้ก่อน
ส่งไม่น่ารอด
เนาะ
มันไม่ต่างอะไรกับมึงหรอกครับมึงก็ทำไม่เป็น
โอ้หั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันสาวนุกหั่นปลาหมึกดู
เอาเนี่ยนะชอบบึ้มบั้มเนี่ย
แม่นบ่เออเอา ไปคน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 ทั่ว
คนทำไมแม่
นั่นแหละเออคุเล่คุเล่ไปกันแหละ
มันยังไม่เข้าเหรอ โอ้แต่มันเด้งนะนี่
โอ้เด้งเนาะ
อุ้ยพองจัดเลย
ปาดเถอะ แซ่บอันนี้แหละ อืม พ่ออะไรเป็นบ่เนี่ยเออจะปิดแก๊สสัน
ครับ
เอาลงไป เออ มา
อุ้ย
น่ากินมากเลย
น่ากินจัด
อยู่ที่คนทำเว้ย
เออไป
มึงไม่ได้ทำอ่ะดูครับ
เออนี่ อันนี้ปลาหมึกข้าวลวกแล้วนะทุกคนนี่ป้าเด็กมาก เออโอ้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 ทำตามแม่แหม่มได้เลยนะ
ไม่ไม่ไม่ปอกมือเดียวหรอวันนี้
เออ
น้องมือเดียวเซียน ผมทำให้ดูไหมแม่
จบแล้ว
เอาเหมือนเดิมเลยแม่
จบแล้ว
ใส่ไข่ไปเลยหาหน่วยจุกๆนะคะทุกคนนี่ นี่นะคะ แล้วแรกเขาตีไข่ก่อน นี่ตีไข่ให้มันแตกแตกก่อน นะคะ พริกเผานะคะ ใส่ลงไปเลยพริกเผาเฮาเออนี่
เผาฟ้าทามีป่ะนี่
เออพริกเผาไป
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ มันอะไรมันเผ็ด
ขั้นตอนต่อไป กูไม่กูไม่เนี่ยตวงไปเฮ้
ฟ้าเผา อันนั้นแหละแม่อย่างนั้นเลย
เออตวงนี่แหละเฮากะเอาปลาหมึกห่อนหน่วยไรเอาจักหาเยอะเนาะ
เดาเดา ครับ
หนึ่งสองสามสี่
อู้ เยอะนะแม่
พอแล้วนะครับ
ห้าเออห้าเหยาะ ต่อไป
อันนี้ไม่ต้องใส่นมข้นด้วยป้าแม่อ๋อ
พริก เออใส่ใส่เฝ้าอีละพริกไทยลงไป
อยู่อยู่ อ๋อเห็นอยู่
อ่ะพริกไทยพริกไทยไป
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นน้ำมันมันบัง
อันนี้ที่เด็ดของเรานะคะผงกะหรี่นะคะจริงๆก็ใส่สองช้อนโต๊ะนะ
อืม
หนึ่งนะคะทุกคน สองนะคะทุกคน
อืมกลิ่นเครื่องเทศ
ต่อไปน้องนุน้องนุก
คงหิวแล้วนี่
อูมามิเราเฮ้ยไม่ใช่
รสดี
รสดี
ลุย
ใส่เยอะแซ่บเยอะครับ
พูดถึงว่ามีอะไรเห็นแล้วผวาเลย
ไม่ใช่มันต้องผงชูรสเถอะใส่ใส่ใส่เยอะแซ่บเยอะ
อ่ะรสดี
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อย
แซ่บน้อย
แซ่บน้อย
หันมาใส่เลย
หมา
ก็
เอ
ไม่แดก
อสโลแกนแม่แหม่มนะทุกคน
ไม่มีน้ำตาลเหรอแม่
เอี่ยง
น้ำตาล
เอามากระดิ่งอะไรใจเย็
อ๋อโอเค
นๆปูเนี่ยเท่าไหร่สอง
อ๋อมีนมอยู่
หนึ่ง สองไป นะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไป น้ำมันหอยนะคะทุกคน
ไม่เป็นไร
น้องนุ๊ก โอ้เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
รูมันกว้างเกิน
ขั้นตอนต่อไปนะนี่ นมนะนมนมอีหยังก็ได้นะคะทุกคนผู้ใดบ่มีนมก็ใส่ใส่เอ็นกะทิก็ได้ ไป
ไม่หิวแล้วจัดเลย
ขั้นตอนต่อไป
เจียวกระเทียมก่อนนะแม่
เอากระเทียมก่อนทุกคน เอาลงไปกระเทียมหอมๆเออ เออกระเทียมหอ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 ม อ่ะเอาหอมหัวใหญ่ใส่เออ คนน่ะมาสอนลูกสอนเต้าผัดปลาหมึกผงกะหรี่ เฮ็ดซอยกันมันจะเฮ็ดกินเป็นทุกคนนี่นะ
โอ้ยยุ่มมั่มจัด
เออหอมหัวใหญ่นะคะทุกคนนี่ ตากล้องเป็นยังไงนากินบ่
ผมไม่ได้กินนะแม่เพราะลมมันพัดไปทางโน้น
หอม หอมไปแปดบ้านสิบบ้านเลยบัดนี้ ปลาหมึกใส่ก่อนนะคะทุกคน
ไข่มันจะติดปลาหมึกใช่ไหม
เออ
ว้ายมาปลาหมึกปลาหมึก
ต่อไปเอาปลาหมึกลงไป นะคะปลาหมึกเออเป็นไงตากล้องเป็นไงบู
บุ้มบ้ามมากเลยฮะ
บุมบัมบ่
บุ้มบ้ามครับ
เออ เอากระพัดไปก่อน ผัดให้ปลาหมึกมัน เข้าเนื้อเข้าหนังสักหน่อยก่อน โอ้หอมว่ะ มาตากล้องมาใกล้ๆมาสู้ไปใกล้ สีเท่แล้วสีเท่วัตถุดิบไข่ผงกะหรี่ลงไป น้องนุกลาดลงไปเลยจ้า ช่ำๆไปเลยจ้าอีลาพี่ดาโคตรออกไป โอ้โห ปาดบู
อันนี้ต้องรอไข่สุกใช่ไหมแม่
แมน หอมไปแปดบ้านสิบบ้านทุกคนเป็นยังไงล่ะ เอาน้ำแบบแบบเยิ้มๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เออต้องเยิ้มๆถึงจะแซ่บมันบ่เดี๋ยวอีแม่จัดให้
แม่เอาจริงเลยอันนี้ก็กินได้ละ
อุ้ยยังใจเย็นใจเย็นใจเย็นสงสัยหิวจัด
ไม่เป็นไรเฮ้ยเป็นไรเฮ้ย
เอ้ย อีแม่จับอันนี้ก่อน อือหือนี่จังที่ถนัดว่ะนี่ อุ้ย อืมมาขั้นตอนต่อไปน้องนุก
โอ้ไข่จะสุกแล้ว
ไข่สุกแล้วไอ้บูบอกว่ามันเอาเยิ้มๆเอาผักมาบอกบอกท่านผู้ชมด้วยว่ามีผักอะไรมั่ง
อ๋ออันนี้มีขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมอะค่ะ
อ่าไป โรยลงไปเลยนะจ๊ะนี
ขึ้นช่ายกับห่อม
หอมๆนะคะโอ้ย
แต่ใส่พริกโรย
สีสันเริ่มมาแล้วทุกคน ไปได้บัว
หิวแล้วครับ
ปาดอื มเอาน้องนก ใส่พริกโรยเลยจ้าสีสันสวยงามนะคะผักชีฟ้านะคะพริกชี้ฟ้า เอ้ยเห็นไหม ปาด นี่เชฟกระทะเฮ้า อืมแต่คอยยังสิบยังแซ่บ ดูนะทุกคนดูนะคะ ค่อยๆแต่กล้องกระซูมไปใกล้เลยโอ้โหเป็นไงล่ะบึมบัมซัมเบอร์บึมบัมซัมเบอร์ไฮไลท์ไฮไลท์สุดๆสุดๆไฮไลท์สุดๆเอาใช่ไรไข่ใช่ไรไข่
ต้องข้าวทุกจานแม่
โอ้โหใช่ไรไข่มากเลยโอ้โหไป
เรียบร้อยครับ
เสร็จ พร้อมกันแล้วก็รุยลุยลุยลุย ปลาหมึกผัดผงกะหรี่เรามื้อนี้แม่แหม่มไม่ให้กับเขาสู้ลูกสู้เต้ากินเด้อทุกคน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงกินคนแรกได้ไงมึงไม่ช่วยทำเลยเลย
เออหมามันมาจับกระทะอยู่เด้
เฮ้ย
เออจับอยู่ครับ
เออบ้าบามัน
เอ้ย
พนมมือก่อน
มันมึงใครทำใครทำให้กินเนี่ย
ขอขอ ขอขออะไรข้าวอะไรเอา
เอาพูดสิครับ
บอกว่าอย่าเพิ่งกิน
เออเอากินกินทุกคนกิน
ตักให้กูก่อนสิเดี๋ยวค่อยกินมึงอ่ะ
เออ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 เอา
กิน
ไอพวกมันหิวนะ
เอาไป
ทีหลัง
นี่
ลูกใส่ลูกเต่าหิวกันแม่แม่มก็ไปให้กับเขาสู้ลูกสู้เต่ากินลูกลูกอยากกินผัดปลาหมึก
อ่ะ พอแล้วพี่พอแล้ว
โอ้พอแล้วครับโอ้
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่
น่าอีทเวอร์
แม่แม่มก็เลยเฮ็ดให้
มาแล้วพี่
กะหรี่
กินอาสาให้ได้กินแต่ว่าแม่แม่มสิบ่ได้กินดอกว่ากินเขามาแล้วก็เลยเฮ็ดให้ลูกเต้ากิน
อ่ะพอละ
อืม
น่าอีทเวอร์
กินพริกก็ได้มั้ย
ขอความมาส่งอ่ะ
มา
อืมกะหรี่
เอามามาเอา
เอามาอีกเอามาอีกมา
กะหรี่
ปลาหมึกมาเอาปลาหมึกมาเอา
อีกเอ้ยโอ
อ๋อโอ
ปลาหมึก
้ยมันชิ้นใหญ่โอ้ยน้อยใจ
เคโอเคโอเค
แค่นี้ก็น้อยใจเอาเอาพี่อีกอ่ะ
น้อยใจ
พอแล้วพี่พอแล้ว
เออโอ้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 โอ
มันงอนนะน่ะ
้
อ่ะ
อืม
ย
โคตรกะหรี่อ่ะ
เออ
ฮะ
โคตรกะหรี่เลย
ฮะ อะไรนะ
แกงกะหรี่
อร่อยอร่อยอ่ะโคตรอร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
โคตรอร่อย แกงกะหรี่
เอ ออันอันนี้อันนี้ใครอยากกินบอกบอกสิใครอยากกิน
อยากกินสั่งมาได้นะครับ ทำเองทำเองครับ
ทำเอง
แกงกะหรี่
เป็นไงไปเป็นไงเออน้องนุ่นเป็นไงจ๊ะ
อร่อย
โคตร
อร่อยมาก
โคตรอร่อย
เป็นไงบู ไม่ต้องอวยแม่นะอร่อยก็ว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะจ๊ะ
โคตร
อร่อยกว่าซื้อเขากินอีก
โคตรแบบกะหรี่อ่ะ
เออ
มันมันเรียกว่าอะไรนะแกงกะหรี่เหรอ
มันนัวพอดีบอถามดู
ทำบอกเลย
ลองดูจ้า
ผัดผงกะหรี่ ทำไมเขาต้องตั้ง
แต่ว่า
เรายังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ยเราแบบอัตราส่วน
ครัวครัวซิ่งหยัดอะ
ฮะ
เจียวไข่ไอ้นั่นทะลุอะ
รอบแรกสิ
ถ้วยถ้วยทะลุอะก็เลยต้องไปซื้อมาใหม่
อันนี้อันนี้หิวข่าวกันเนี่ยทุกคนหิวข่าวกันหลายดิหิวข่าวกันหลายดิ
อร่อยไหม
ถามจริง
อืม
นี่ครับ
เออสงสัยหิวอะว่ะสภาพ
เอาที่เลยมาป่ะนะ
โอ้ย เออ
เอามาเอามาอุ้ย
เออเออ
ไปแล้วปลาหมึก
เออ
อืม
เนาะ
เออ
อร่อยเลย
เออ น้องนุชเอาเอาจานมาใกล้ๆนี่เอาจานมาฝั่งนี้น้องนุชจานมาฝั่งนี้เออมันจะได้เห็นกล้อง
อร่อยเลยอร่อยเลย
อืมจริงนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เออ
อร่อยว่ะ
แม่ไม่กินเหรอคะ
โอ้แม่กินข้าวมาแล้วแต่ว่าแม่มาทำกับข้าวให้ลูกๆกิน
อืมขอบคุณครับ
เห็นบอกน้องนุ่นน่ะอยากกินปลาหมึกเห็นไหมแม่ก็เลยไปตลาดเลย
อืม
หนู I love ปลาหมึกหนู
จัด
พี่นุ่นมันกินปลาหมึกทุกคลิปเลย
เป็น mermaid
เออฮะ
เป็น mermaid ไงอยู่ในน้ำทะเล
เออ
ไม่พี่นุ่นกินปลาหมึกทุกคลิปเลย
ชอบกิน
ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้
เอาคนมันชอบเนาะ
เออ
ตักเยอะตักเยอะไอ้หนูตักเยอะ เขี่ยข้าวมาตะล่อมข้าวได้ตะล่อมข้าวได้เออนั่นแหละผู้ดีผู้ดีกันยังไงผู้ดีกินกันยังไง เออพูดได้ยังไงเออ
ไหนไข่อะแม่โอ้ยนี่เจอแล้วไข่
เออโอ้ปลาหมึกไข่
อืมไหนไหนไหน
นี่นี่
เออ
อืม
อืมนี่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 
อืมเอาไป
อืม พอดีอะแม่
ไม่ไม่เผ็ดใช่ไหมเพราะไม่ได้ใส่พริกผัดผงกะหรี่ไม่มีพริกอยู่แล้ว
ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด
กินกินยัง กินให้ดูหน่อยสิไหนบอกไม่เผ็ดอ่ะ
อือหือ
นี่พริก
เออดูหน่อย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  ไม่พูดไม่จาไม่พูดไม่จาอร่อยอร่อย
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
อืม พริกพริกพริก
เออพริกพริก
โอ้ยชอบพริกจัดอ่ะ
อ่าลุยลุยจังหน่อยดิเฮ้ย
เอาดีเอาดี
ลุยลุยหน่อยดิโชว์โชว์
มัน
กินจริงปะเดี๋ยวบู
เออโชว์หน่อยลุยโชว์หน่อย
เดี๋ยวบนแสบ
หรือกินนี่ลุย
เออเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้แพ้บูมันนี
เดี๋ยวบนแสบท้อง
อร่อยไหม
่ มันมันไม่เผ็ดหรอกมันเป็น
เป็นไง มันเผ็ดปะ
ไม่เผ็ดมันพริกหวานอืม
พริกหวานพริกหวาน
อ้าวเมื่อวานก่อนไอ้บูยังบอกเผ็ดอยู่เลยแม่
อืมมันแสดง
วันที่ทำส้มตำอ่ะ
มันแสดง
อืม
อืม
โบขอน้ำหน่อย
อืม
บูก็น้ำหน่อยแล้วเห็นไหมเผ็ดเห็นบอกแล้วว่ามันเผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดคอแห้ง
ไม่แพ้ คอแห้ง เอาคอแห้งคอแห้งโอ้กินข้าวคำน้ำคำนะเนี่ยข้าวคำน้ำคำ
ลองไหมนุ่น ลองคนละคำ
อืม
คนละคำคนละคำ
ไม่ชอบกิน
เอาเอาโชว์โชว์หน่อย
โอ้
อ่ะคนละ
บูโชว์
ตายเคลียร์ไป
คำอ่ะ
หน่อยเอ้
แล้ว
เอา
ยเอ้ยเอ้ยโชว์หน่อย
เอา
เอา ไม่ทันเลย
ไม่เช็คเช็คเลย
นั่นไงอยู่ในถุง
เออ
อยู่ก็ดกหมดเลย
เป็นไง
เดี๋ยวเผ็ดด้วย
เขียวพริกด้วย
รู้ได้ไงเนี่ย
เออรู้กันรู้กัน
มันไม่เผ็ด
เออ
อืมไม่เผ็ดอะ
เอออืม
ไม่เขียวกลืนลงไปแล้ว
กินกิน กินพริก
อืมเดี๋ยวแล้วได้ยินไหม
กินผักจะได้ผิวดีผิวดี
ฮัลโหลครับได้ หมดแล้วนะครับ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ฮะ เอาข้าวไหม
มึงอ่ะมึงอ่ะเอาเอา
เอาอีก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 แล้ว
ถามจริง
เอาอีกครับ
เอาครับเอาครับ
กินข้าวโคตรเยอะอะ
ตักตักกินกับ
เอา กินเล่นไม่ได้นี่
ได้กินได้
ไม่ได
กินข้าวไง
้ ข้าวไม่หมดเลยเนี่ยจะกินเล่นได้ไงนี่
เออ
อร่อยแม่
อือหือ
อยากกินอีกอ่ะ
โอ้
เอ้ยอย่าเดี๋ยวโดนด่า
มันต้องอย่างเงี้ย
มึงกินแต่ข้าวเปล่าปลาหมึกเต็มถาด มันเป็นยังไงอาการ
กินอยู่ครับเนี่ย
ช่วงนี้หมอบอกให้กินแต่แป้ง
เอาทำไมอ่ะ
ต้องกินข้าวเยอะหน่อย
โอ้ย
แม่ครับวันหลังขอแบบเยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะอันนี้มันน้อยอ่ะ
ถาดมันเริ่มเริ่มนี่นะมันน้อย
จริง
บูตักอีกแล้วบูตักอีกแล้วบู สมอยากกินจริงเลยปลาหมึก
ไอเลยปลาหมึกเอาอีกไหม
เป็นไง เออ
มันแน่นแล้วอะพี่นุกมันใหญ่มาก
มันแน่นนะแต่แต่แต่ตักเพิ่มอ่ะงง งงจัดเลย
เออมีมีมองมีมองค้อนด้วยนะบูนะอย่านะอย่านะมีมองค้อนด้วยนะมา
อืม ใส่หลายแซ่บหลาย
โอเคทุกคน
ครับ
มื้อนี้ลูกเต้าก็กินมดจานมดหม้อมดไหแซ่บทุกคนฝีมือแม่แหม่มนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากช่องครัวแม่แหม่มกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่แหม่มเด้อผู้ใดอยากให้แม่แหม่มให้คลิปหยังต่อไปกะคอมเมนต์มาหลุยบอกสิแนะนำท่านผู้ชมดูสิเร็วๆเร็วๆ
ก็ติดตาม TikTok แม่ด้วยครับ
เอออะไรอีก
ไอ้พูดเบาจังอ่ะ
ติดตาม TikTok แม่ด้วยครับ
อะไรดังๆอีกอะไรอีก
แล้วก็อย่าลืมไปดู TikTok แม่ด้วยครับ
อะไรอีกช่อง
ฮะ
ชื่อ
อะไรอีก
แล้วก็เฟซ
อะไรชื่ออะไรช่องแม่ชื่ออะไร
เฟซชื่ออะไร
ครัวแม่แหม่ม
อ่าฝากติด
เฟซบุ๊กก็ครัวแม่แหม่มเหมือนกัน
อ่าฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วค่ะ บาย
โอเคครับ อันนี้ผมเพิ่งตื่นนะครับ แล้วก็แม่บอกว่านะถ้าตื่นแล้วอย่าลืม ถ่ายให้แม่ด้วยนะ กินฝีมือแม่หน่อย ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ อันนี้แม่แกผัดกี่โมงนะแต่กี่โมง
ประมาณทุ่มหนึ่งเลย
ทุ่มหนึ่ง
ใช่
อ่ะส่วนผมมาตื่นประมาณสามทุ่มสองสามทุ่มไปสองทุ่มมาแหละ เพราะว่านอนเช้า มาดูฝีมือแม่ อันนี้คำแรกเลย เนื้อเนื้อโอ้มีผักด้วย นี่ก่อนจะขึ้น stream มันเนี่ย อันนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้ว อืม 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 รสชาติก็ เป็นผัดผงกะหรี่อ่ะ อร่อย อร่อยเลยครับ มีเนื้อปลาหมึกนุ่มๆด้วยเนี่ย อืม พวกเครื่องผัดผงกะหรี่ ไหนเป็นในข้าว คำใหญ่ๆบึ้มมัมทำเบ้ ไอ้หลุยได้กินไหม
กินพี่
อืม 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 อร่อยอร่อย อันนี้ข้าว ตื่นมาแม่ทำให้กิน แกทำ จานใหญ่เลยเหรอ
ใช่พี่ แบบว่าเป็นใหญ่เลยอะ บึ้มบั้ม
ทำโคตรใหญ่เลย อืม อืม เต็มสิบให้สิบก็เหมือนไปกินพวกร้านข้าวอ่ะ แต่ว่านี้น่าจะอร่อยกว่า ผัดผงกะหรี่น้ำจิ้มมันมีผัดผงกะหรี่ปู ในผัดผงกะหรี่ปลาหมึก เต็มสิบให้สิบ คำสุดท้าย จะตักพวกนี้ไปด้วยพวกผัก คำสุดท้าย ให้สิบนะครับคุณแม่ นี่นี่นี่ อืม อืม ขอบคุณแม่นะครับ แล้วก็ขอบคุณคนดู อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ช่องแม่ผมด้วยนะครับ ขอโทษที่ตื่นสาย รักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน